พอเข้าหน้าร้อนทีไร ค่าไฟก็ไม่เคยปราณี ยิ่งในช่วง work from home แบบนี้ ร้อนจนทนไม่ไหว แต่ค่าไฟก็กำลังจะขึ้นมาเป็น สี่ บาทต่อหน่วย โอ้โห แอร์ก็อยากเปิด ค่าไฟก็อยากประหยัด แล้วแบบนี้จะต้องทำยังไง ทุกปัญหาต้องมีทางออกเสมอค่ะ เราจะเปิดแอร์ยังไงให้สบายใจ สบายกาย และสบายกระเป๋า สำหรับเคล็ดลับในการเปิดแอร์ให้สบายกระเป๋ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ด้ามาบอกกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องมาดูวิธีการเลือกแอร์ก่อนเลยค่ะ โดยที่เราจะต้องเลือกแอร์ให้มีขนาดเหมาะสมกับพื้นที่การใช้งาน มองหาแอร์ที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า และติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก และไม่โดนแสงแดดโดยตรง ซึ่งนี่คือส่วนสำคัญที่จะช่วยเรื่องการระบายความร้อนค่ะเพื่อให้คอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือประหยัดไฟได้อีกด้วยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะติดตั้งแอร์ไปแล้ว ก็ยังมีวิธีการใช้งานที่จะช่วยให้เราประหยัดไฟได้มากที่สุดมาแนะนำกันค่ะ มาเริ่มจากการเปิดหน้าต่างเปิดประตูให้อากาศถ่ายเทก่อนเปิดแอร์ค่ะ เพราะนี่คือการระบายความร้อนในห้องแบบง่ายๆ และจะทำให้แอร์ทำงานไม่หนักอีกด้วยหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปล่อยความร้อนออกมาขณะที่เราเปิดแอร์ อย่างเช่นโคมไฟอุ่นเทียนหรือว่าเตารีด ปรับอุณหภูมิแอร์ไปที่ ยี่สิบห้า องศา หรือจะปรับสูงกว่านั้นก็ได้ค่ะ สัก ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด องศา แล้วก็เปิดพัดลมไปด้วย ซึ่งนี่นะคะก็จะทำให้ความเย็นกระจายไปทั่วห้อง และที่สำคัญประหยัดไฟได้มากกว่าอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก็คือการหมั่นดูแลความสะอาดแอร์ค่ะ ล้างแอร์อย่างสม่ำเสมอ เพราะการที่ไม่มีฝุ่นหรือสิ่งสกปรกมาขัดขวางประสิทธิภาพการทำงานของแอร์ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราประหยัดไฟได้อีกเยอะเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ก็จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านอากาศร้อนๆของประเทศไทยไปได้อย่างกระเป๋าไม่ฉีก ประหยัดทั้งไฟประหยัดทั้งเงิน แถมยังช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้า save โลกได้อีกด้วยค่ะปตท.ขอเชิญทุกคนร่วมประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าและคุ้มค่ามากที่สุด เพื่อโลกที่น่าอยู่ของเราทุกคนค่ะ โดยสามารถติดตามทิปประหยัดพลังงานง่ายๆ อีกมากมาย ได้ที่ Facebook พี ที ที News และ Facebook We Love พี ที ที ค่ะ